นี่โอ๊ยปิดไม่มิดค่ะ ก็ยังไงดี หนูไม่ง่วงอ่ะ หนูจะทำอะไรดีอ่ะ จะถ่ายคลิปแล้วกัน ก็นี่ ชิ้นแรกนะคะ ที่หนูอยากจะอวดคือ อันนี้หนูยังเก็บไว้อยู่นะ มันเป็นหัวใจที่ใหญ่มากนะคะ ก็จะมี หนูจะอ่านนะคะ คำที่พี่ๆนะคะ จากบ้าน เกฟนะ ที่ให้หนูนะคะ มีอันแรกนี่ พรีเซนต์ของพี่ซันนะคะ ขอให้น้องเกฟประสบแต่ความสำเร็จในทุกด้าน Love กำนันซันนะคะ ก็ มีมากมายเลย แล้วก็มี พี่อะไรนี้ พี่มี่นะคะ มีพี่มี่นะ น้องเกฟรักหนูที่สุดเลยจ้า พี่มี่นะคะ แล้วก็จะมี ป้าออนะคะ ใช่ไหม ป้าออ ขอให้น้องเกฟประสบความสำเร็จนะคะ โอ้ยมีเยอะแยะมากๆนะ นี่เยอะจริงๆนะ แล้วก็ หนูขอปิดหน่อยนิดนึง นะคะ แล้วก็หนูนะคะจะเอาสิ่งของนะที่ หนูพรีเซนต์ภูมิใจหลายๆอย่างนะคะ ในตัวเพื่อนหนูนะ นี่นะคะเป็นโปสการ์ดนะคะ ข้างหลังที่หนูติดไว้นะคะ ในโต๊ะทำงานหนู เฮ้ย เรียกว่าทำงานดีไหม ในการเล่นคอมของหนูนะคะ นี่ก็จะเป็นโปสการ์ดใน นี่นะคะ เขียนนี่มีด้วยเขียนเกฟ AF7 นะคะ Love Actually ค่ะ ก็คือมันจะไปหนูไปงานนะคะ มีงานแล้วซึ่งเขาก็จะแบบเอามาขายนะ เพื่อเอาไปแบบ เป็นมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยใช้รูป ซึ่งหนูไม่รู้ใครวาดรูปนี้นะคะ เอ๊ะ ใครถ่ายรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นปั๊มกับหนูนะ ซึ่ง ปั๊มก็จะบีบแก้มหนู ซึ่งตอนนี้นะคะ หน้าหนูอาจจะเล็กลงอะไรอย่างงี้ ปั๊มก็คงทำไม่ได้นะ ตอนนี้แบบออกจากบ้านใหม่มาอาจจะอ้วนอะไรอย่างเงี้ย เป็นรูปที่หนูโอเคประทับใจค่ะ ไม่ อ่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปดูนะคะ สิ่งของ ต่างๆนะ ที่เพื่อนหนูซื้อให้ เดี๋ยวดู อันนี้นะคะ เป็นน้ำหอมนะคะ จากเพื่อนรักทั้งสองของหนู คือเป็น หนูพกติดตัวตลอด หนูใช้ด้วย ก็จะเป็นของปามนัตตี้นะ ที่ปามนัตตี้ซื้อให้ ฝาหายเพราะหนูใช้บ่อยเกิน มันหายไปไหนก็ไม่รู้ นะคะ ก็ หนูก็ใช้ตลอดนะคะ กลิ่นนี้ก็จะเป็นกลิ่นเพื่อนนะคะ คือน้องหนูชอบมากกลิ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หอมจริงอะไรจริงนะคะ เดี๋ยว หนูคงหยิบให้ดูไม่ได้เพราะมันใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆ เขาให้มีพี่คนหนึ่งให้หนูค่ะ ชื่อว่าพี่หมีภูนี่ นี่นี่นี่ <laughs> อาจจะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะคะ ก็อาจจะเป็นของคุณพี่ปอนะคะ ที่ให้หนูงานวันเกิด หนูยังเก็บไว้อยู่นะคะ ของเพื่อนพี่ๆหนูเก็บไว้ตลอดค่ะ อะไรอย่างงี้หนู เพราะหนูรักทุกคนอะไรอย่างงี้หนูเลยเก็บ เอาไว้นะคะ ซึ่ง หนูก็อยากจะบอกว่าทำไมหนูถึง หนูขอเปลี่ยนเพลงนิดนึง เพราะหนูใช้เพลงนี้เป็น background หลายรอบมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะหยิบของนะคะ ซึ่งพี่ๆให้หนูอีกเหมือนกัน ยังไม่ให้ดูค่ะว่าของชิ้นนี้เป็นอะไร แต่หนูอยากจะ present มากๆจริงๆ มันเป็นเพลงพี่ของพี่ชายหนูอะ ซึ่งคุณบอสนะคะให้หนู อะไรอย่างงี้ในวันเกิดหนู นะ ก็เอาไปชั่งน้ำหนักอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็โอเคหนูขอบคุณ เดี๋ยวหนูเอาของอีก คืออยากจะให้ดูของเจมีนะ แต่คือของเจมีนมันแบบว่า เจมีน กินไปแล้วอ่ะ เป็นเค้กอ่ะ จากงานวันเกิดอะไรอย่างงี้ นะคะ เดี๋ยวดูมาแป๊บนึง เดี๋ยวมานะคะ ก็สิ่งของชิ้นนี้นะคะ เป็นของที่ พี่ต้นให้หนู เสื้อสปอนบ๊อบค่ะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เสื้อ อะไรนะ นะ เป็นเสื้อ พอแฟงค่ะ พอแฟง ใช่ หนูไม่ผิด เป็นสปอนบ๊อบ พอแฟงค่ะ พี่ต้นซื้อให้2ตัว มีตัวหนึ่งสีฟ้า ก็ไม่รู้อยู่ไหน อยู่ในตู้แล้วมั้งคะ ก็ อันนี้คือ ทุกคนดมไหม ดม ดม คือมันเหม็นมากค่ะ มันเป็น กลิ่นหัวหนู ไม่มีกลิ่นหัวเจ๊แพรเลย เพราะว่านี้มันอยู่ในบ้านแล้วเจ๊แพรให้ พอเจ๊แพรออกไป เจ๊แพรก็ฝากให้ทีมงานเอามาให้หนู หนูก็เลยเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้ เพราะหนูชอบมาก มันเป็น คืออันนี้มันที่หนูชอบโบเพราะอันนี้ด้วยแหละ หนูชอบ ก็ขอบคุณเจ๊แพรที่ทำให้หนูทุกคนพบโบ <laughs> หนูชอบอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะเอาของที่มีพี่ๆให้มาแป๊บหนึ่งนะ
ดีใจใช่ไหม ถ้าไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร
ไม่ดี อันนี้นะคะก็คือของนะคะที่เป็นคุณหมีภูนะคะ ซึ่งให้มา อันนี้ก็จะเป็นพิกเลสนี่ก็จะเป็นหมีภูใช่ไหม น่ารักไหม ก็คุณพี่บอเขาให้อะไรอย่างนี้ นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น การ์ดที่พี่บอให้มานะ เป็นการ์ดที่เขาให้หนูมาตอนมินิคอนนะคะ ก็จะเป็นรูปเขารูปพี่เขาแล้วเป็นรูปหนู นี่เขา หนูจะพูดย่อๆนะคะ เขาบอกทูคุณพิกเลตนะ มีผู้แสดงความยินดีด้วยกับมินิคอน ขอให้ตั้งใจพยายามไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเองไปเรื่อยๆ เป็นตัวแม่ในวงการเลย ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ นี่นี่นี่ เขาให้หนูมา <laughs> ก็ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณผ่านด้วย ก็มีอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งก็อย่าคิดมากกับเรื่องต่างๆนะ อะไรอย่างงี้ โตไวๆอะไรอย่างเงี้ย อะไรของเขาไปเรื่อย คุณบอนะ นี่หนูก็ เฮ้ย หายไปไหน ค่ะ ก็ หนูว่าเยอะเหมือนนะ แต่หนูจะมีภาคต่อไปค่ะ เดี๋ยวหนูขอสต็อปก่อนเพราะมัน8นาทีมันนานไป เดี๋ยวอัพโหลดยากอ่ะ